จกเหมือนกันครับ แล้วก็มีน้ำใจด้วยว่าเอาช่วยงานพี่น้ำด้วย
โอ้ ครับพี่
20,000 บาท
อ่าฮะ
ไม่ได้ติดต่อเอาพี่น้ำช่วยงานนะครับ
โอเค
เพราะว่าทุกสนามมีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ขอขอบคุณแพรวาฟาร์ม
ตอนนี้ไม่มีถ้วยครับไม่มีถ้วย ครับ
20,000 บาท20,000 บาท
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือเสี่ยบอยจากกาฬสินธุ์นะครับ คนนี้แหละครับตัวจริงเสียงจริง
โอ้ เลยเก็บไว้สุดท้ายไง
เอาอย่างนี้ เสี่ยบอย
ยังไง
งานกาฬสินธุ์เชิญน้ำไปร่วม
ขอบคุณมากครับผม
เชิญนะครับเชิญเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับผม
เนาะงานกาฬสินธุ์ไปร่วมหน่อย ช่วย400ไม่เป็นไรน้ำไป
ครับ
นะ
แล้วก็ถ้าไปเที่ยวงานอาจจะมีงานที่วันที่ 11-12 นะครับเมษายนที่เขื่อนลำปาวนะครับสะพานเทพสุดานะครับผมเรียนเชิญพี่น้องไปเที่ยวได้นะครับก็ที่งานก็อาจจะมีได้ชิมเนื้อวัววากิวนะครับทางฟาร์มก็มีวากิวกว่าพันกว่าตัวนะครับ
ครับน่าไปนะครับเสี่ยบอยเพราะว่ายังเห็นอีกหลายข้ออยู่ที่คอครับผม
ครับผม ครับผมครับยินดีครับเรียนเชิญพี่น้องท่านนะครับไปเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับผม
คือจากที่ได้ present หลายอย่างมีคำถามถึง น้องน้ำนะครับ คือวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราให้น้องน้ำมาเป็นพรีเซนเตอร์ช่วย ประชาสัมพันธ์ควาย เพราะเราถือว่าอย่างน้องน้ำเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นพ่อพันธุ์ควายน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ผสมพันธุ์ได้ดีนะครับก็เลย ให้มาเป็น present ในวันนี้นะครับ ก็เลยมีคำถามบอกว่าที่ขายควาย ได้2 ล้านนี่นะครับ เป็นราคาจริงหรือว่าเป็นราคาที่บอกเมียนะครับ2 ล้านนี่ครับ
2 ล้านทอน1 บาทราคาจริง
โลครับเป็นราคาที่บอกเมียว่าได้แค่นี้ความจริงขายได้มากกว่านี้หรือยังไงครับ
ฮัลโหลครับ ไม่เท่านี้เท่านี้แหละครับเท่านี้แหละ
อ๋อเพราะว่าพี่น้องชาวควายเนี่ยราคาที่บอกเมียอีกราคาหนึ่งราคาที่ขายจริงเนี่ยอีกราคาหนึ่ง เป็นเรื่องปกติครับ
ลุงก็ชอบเอานิสัยตัวเองมาเทียบ
อ๋อ
น้ำเขารักครอบครัว เท่าไหร่ก็เท่านั้นใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
เสี่ยบอยแพรวาฟาร์ม
คือ โอเคครับ
อ่ะกรรมการ
ขอบคุณครับ
ไปรุ่นต่อไปครับเราเข้าเวที